สวัสดีครับเพื่อนๆ รายงานจากกรรณสูตรริเวอร์วิวตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมขณะนี้เวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 6 เดือนมีนาคมนะครับ นี่บรรยากาศ lake นะครับ lake ติดสวนสาธารณะบริเวณใกล้ๆด้านหน้าโครงการ วันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาจองแปลงติด lake 3 แปลงหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดเรียบร้อยขอย้ำว่าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอนจองเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ ยังมีแปลงสวยๆที่ติดหน้าสวนแบบนี้ครับหน้าสวนนะครับหน้าสวนแล้วก็ ถัดจากหน้าสวนเนี่ยก็จะมีเป็น เลคเหมือนกัน อีก3แปลงนะครับ อีก3แปลงแปลงละ100 ตารางวานะครับ แต่ติดเลคจริงๆนะหมดแล้วนะครับ ติดต่อผ่านทีมงานเราได้เลยนะครับ ติดต่อผ่านทีมงานเราได้เลยกรรณสูตรริเวอร์วิวที่แบบนี้หายากมาก นะครับนี่บรรยากาศขนาดเที่ยงๆนะครับ2 โมง ร้อนแต่ที่นี่ร่มรื่นนะครับดูต้นไม้เลยครับ นะครับกรรณสูตรริเวอร์วิวติดต่อผ่านทีมงานเราได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติด lake ก็ลองมาชมแปลงที่ติดสวนและต่อด้วย lake นะครับ แปลงละ100 ตารางวายังพอมีอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ยังคุยกันอยู่เลยนะครับแปลงล่าสุดก็คือ R02 เพิ่งจบไปเมื่อกี้ R07 ก็จบเรียบร้อย R12 ก็จบเรียบร้อย ครับยินดีกับลูกค้าทุกท่านแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมขายทุกท่านนะครับ วันนี้ พี่กันเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ3 รายวันเดียวนะครับได้ผลนะครับยังจะมาอีกลูกค้าอีกหลายคน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ